ท่านผู้มีเกียรติครับหล่อลากจริงๆครับผมโอ้โห สวัสดีครับสวัสดีครับโฬมครับสวัสดีครับอเล็กครับนะฮะ สองท่านนี้นะครับดูหน้าก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นคอบอลตัวจริงอ่า นะฮะอังกฤษอังกฤษอันนี้ก็คอบอลอังกฤษนะฮะ
ใช่ครับก็ เมื่อคืนก็ดูเยอรมันครับกับโปรตุเกสเออแล้วก็สนุกครับแต่ว่าก็จริงๆแล้วรักอังกฤษครับ
อังกฤษเองเนี่ยเท่าที่ในแมตช์นั้นเนี่ยเราดูเล่นดีนะ
เล่นดีครับ
ไม่ได้แย่ไม่ได้ขี้เหร่นะ
ก็ผมว่าเล่นดีกว่านี้ได้ครับเล่นดีกว่านี้ได้ครับใช่
อ๋อ
ครับ
อย่างอเล็กซ์เองครับทีมรักเลย
ผมก็อังกฤษ
อังกฤษเหมือนกัน
คุณพ่อผมเป็นคนอังกฤษครับผมเลยต้องเชียร์ชาติตัวเองอยู่แล้ว
เออไม่น่าเกี่ยวนะผมว่านะ
เอ๊ะคุณเอ่อ
เป็นเด็กผีด้วยไหมครับเนี่ย
มันเป็นเด็กหงส์ครับ
ไม่ได้ผม เชียร์
เป็นเด็ก
อ่ะเออฝั่งนี้เด็กผี
แต่ว่าชอบรุ่นนี้เป็นเป็นการส่วนตัวครับ
อ๋อ
เขามุ่งมั่นดีครับ
เออนะฮะ นี่คือขบวนความสนุกนะครับ ให้ทุกๆเสียงเชียร์นะครับนะครับพร้อมกับสก็อตร้อยของเรานะครับ มาถึงตรงจุดนี้ครับสก็อตร้อยมีความพิเศษมาฝากกันด้วยนะครับ เต็มร้อยทุกแมตช์กับสก็อตร้อย และอย่าลืมนะครับตอนนี้นะครับแคมเปญพิเศษของเรานะครับ สก็อตร้อยครับที่แปดสะสมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับให้คุณเตรียมพร้อมให้เต็มร้อยทุก เต็มร้อยทุกแมตช์กับสก็อตร้อยครับวันนี้ อยากให้คนเตรียมร่างกายพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เฮ้เฮ้เฮ้ สะสมร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มาแจกครับ แจกกันฟรีๆ ใครอยากได้ ของเล็กซ์เลยนะครับ ของขวัญมาฝากครับผมใครอยากได้จากมือของโลกับอเล็กซ์เข้ามาเลย สก็อตร้อยครับซุปไก่สกัดสูตรร้อยเปอร์เซ็นต์ครับวันนี้พาโลมกับพาอเล็กซ์มาสีลม โลมและอเล็กซ์มาแล้วครับพร้อมกับสก็อตร้อยซุปไก่สกัดสูตรร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ชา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  ชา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 เฮ้เฮ้ เอาละครับวันนี้พาโลมกับอเล็กซ์มานะครับพร้อมกับสกอตครับสก็อตร้อยครับซุปไก่สกัดสูตรร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ อยากให้ชาวสีลมครับเตรียมตัวให้พร้อมครับแมตช์ระดับโลกมาถึงแบบนี้ เริ่มไปแล้วพร้อม เอามาเสียงมา มาถึงจุดนี้ครับใครที่ อยู่ตรงนี้นะครับ ฝากลูกฟุตบอล limited edition ของสกอตมาให้ทุกคนด้วยนะครับ รับฟุตบอลจากอเล็กซ์ได้เลยเลย เฮ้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 ใครอยากได้เดินมาเลยครับใครอยาก ทุกวันครับและ limited edition ครับ จากโฬมและอเล็กซ์ครับผม โรมรัชตาและอเล็กซ์เรนเดลมาพร้อมกับสกอตร้อยซุปไก่สกัดสูตรร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเป็นร้อยชุดมากับสกอตร้อย ใครอยาก ใครอยากได้ฟุตบอล มาแล้ว มาเลย เฮ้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  เฮ้เฮ้ ให้รับจากมือของโลมและอเล็กซ์ได้เลยนะครับเต้นเลย และอย่าลืมนะครับแลกซื้อที่เซเว่นอีเลฟเว่นครับปกติสามสิบห้าวันนี้เหลือยี่สิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ เพราะเราอยากให้ทุกคนเต็มแรง ไปหาที่ความสุขกับการเชียร์ลีกระดับโลกแบบนี้ ฟุตบอลลูกกลมๆจะดีแค่ไหนครับถ้าได้คู่กับ กลมๆครับแมตช์ระดับโลกแบบนี้นะครับ ตั้งหนึ่งร้อยครับ และนี่คือสกอตร้อยซุปไก่สกัดสูตรร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ชาวสีลมครับเต็มร้อยทุกแมตช์กับสก็อตร้อยครับอย่าลืม คาราวานแห่งความสุขเรานะครับ เต็มร้อยทุกแมตช์กับสก็อตร้อย แล้วอย่าลืมครับ เต็มร้อยทุกแมตช์กับสก็อตร้อยด้วยกันนะฮะวันนี้ เสียงมาเสียงมา ชาชาชา
เดิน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 